แล้วผมลองปรึกษาทางพี่ดูก่อนว่า
ใส่ซีอิ๊วดำไหมหนู
ใส่ครับใส่ ขอบคุณครับผม
เราก็มาคุย
อ่ามาม่าแห้งนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ได้
นั่งเลยค่ะนั่งเลย
นี่ก็ได้ก็ได้ มาดูมาม่าแห้งครับ
หกสิบบาทค่ะลูก
โอ้หมูหลายชิ้นเลยครับคุณผู้ชม ลูกชิ้นสองลูกนะครับ โอ้หมูหลายชิ้นเลยนะครับคุณผู้ชม
สิบกว่าปีแล้วลูก
สิบกว่าปีแล้วเนาะอยู่ตรงนี้ตลอด
จ้าเกษียณมาเจ็ดปีแล้วป้าขายก่อนหน้าหน่อยดิป้าเกษียณมาเจ็ดปีแล้ว
อ๋ออ๋อสิบ
สิบกว่าปีแล้วลูก ขายสี่สิบห้าสิบพิเศษพิเศษก็ห้าสิบธรรมดาสี่สิบแถวนี้ไม่มีใครขายหรอกลูก
โอ้เนาะราคาถือว่าโอเคเลยนะครับป้าเปิดกี่โมง
จ้า อ๋อแปดแปดโมง
แปดโมงถึง
ประมาณ ไปถึงสามโมงก็เลิกแล้วลูก
อ๋อมีมีวันหยุดไหมป้า
หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งค่ะ
หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่ง
ค่ะ
โอ้ บี ที เอส เอกมัยครับคุณผู้ชมถนนสุขุมวิท ตรงนี้วัดธาตุทองนะครับ ตรงทางออกนะครับคุณผู้ชมพิกัดตรงนี้ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวตายายครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้ามาดูนะครับร้านนี้ลูกค้าเยอะเลยครับคุณผู้ชม ช่วงเที่ยงพอดีนะครับตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวตายายนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศมันได้เลยนะครับ นั่งกินแบบนี้เลย เดี๋ยวพาเดี๋ยวเข้ามาดู เข้ามาดูทางร้านทำนะครับ เดี๋ยวหามุมเข้าก่อนครับคุณผู้ชม ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดู ครับ โอ้อยู่ตรงนี้หอมน้ำซุปมากครับคุณผู้ชม นี่ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยถนนสุขุมวิท
คิดเงินหน่อยครับ สามจานครับ
สามจาน
สามจานร้อยสี่สิบครับ เอาร้อยสี่สิบแล้วกัน เปลี่ยนเปลี่ยนจะได้ทอนง่ายหน่อย
มาม่าหมูน้ำตกใช่ไหม
ใช่แต่ลูกชิ้น
มาม่าจะลูกชิ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หมูไม่เอาจะเอา
ไม่นั่งไม่นั่ง นี่จะกลับบ้านแล้ว
โอ้ มาม่าใช่ไหม เอาหมูไก่
เอาไก่ครับ
หมูปรุงไหม
ไม่ครับ
ปรุงนะแล้วเส้นหมี่ไก่เหมือนกันนะ คนมาม่าใส่ให้ลูกหน่อยแป๊บนะลูกนะ
ใส่แล้วใส่แล้วมาม่าใส่แล้วลูก
ของหนูร้อยพอดีค่ะลูก
มาม่าใส่แล้วนะจ๊ะ
คุณน้ำส้มมาม่าให้ลูกหน่อย
ขอถ้วยด้วยนะครับ
ถ้วยอยู่ข้างหลังลูกมาลูกหยิบไปเลยค่ะ มาลูกชายได้แล้วลูก
ได้ได้ได้
ร้อยนึงลูก
ได้ครับ
อันนี้เป็นอันนี้เอาไก่ใช่ไหมคะ
ไก่ค่ะไก่
น้ำจะโดนลูก ของหนูสี่สิบบาทลูก นี่ค่ะลูกสาว ลูกสาวเขาแนะนำอะไรบ้างอ่ะ
เอาเส้นใหญ่กับเส้น เส้นใหญ่กับเส้นเล็กค่ะ
เอาไก่หมู
อ่ามาม่าใช่ไหม
หมู
เอามาม่าของหนู
พิเศษทั้งสองเลยนะคะ
จ้า
เส้นอะไรบ้างเสริม
เส้นเล็กกับเส้น
ใหญ่
เส้นใหญ่
เอาแต่ลูกชิ้นนะคะคุณยาย
เส้นเล็กกับเส้นใหญ่
แต่ลูกชิ้นไหนลูกเหรอ
เท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทลูก
แต่ลูกชิ้นไม่เอาหมู เพิ่มลูกชิ้นเป็นห้าสิบ
ได้ได้ ลูกเหรอ
จ้า
ขอบคุณนะลูก
เอาเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ของหนู
ไอ้หนูเอาหมูไก่
หนูลูกชายเส้นอะไรลูก
พิเศษทั้งสอง
จ้า หมูร้อยพอดีค่ะ
อ่าของหนูรวมบิลไว้ที่ผอเลยนะคะ
ได้ค่ะสองถุงนะ ได้ค่ะ
หกสิบบาทครับ โอนได้ไหม โอนหน้า
ตัวเล็กเลยครูเขามาเอาก๋วยเตี๋ยวเหรอ ครูเขามาเอาก๋วยเตี๋ยวเหรอ ไม่รู้แต่เห็นเขาบอกว่ารับตังค์กับผอ
เมื่อกี้เนี่ยเหรอ
เออ สองคนแล้วนะสี่ถุงแล้ว
สี่ถุงแล้ว
คนเยอะครับคุณผู้ชมช่วงเที่ยงนะครับ ลูกค้ามาเยอะมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ช่วงเที่ยง บรรยากาศได้เลยนะครับคุณผู้ชมนั่งตรงนี้เลยนะ นั่งตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมมีผักมี อะไรมีหลายอย่างบริการฟรีเลยนะครับ
หมูตุ๋นหมดแล้วครับเหลือ
หมูด้วยไก่ด้วยเอาเจ็ดเครื่อง
กินไม่หมดนะ
อ๋อ หิวมากเลยตั้งแต่เช้าไม่กินอะไรเลย
เอาตัวเล็กปรุง
น้องเป็นลมอยู่
โอ้เส้นของลูกผมคือ
อะไรไม่ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ไม่ใส่ถั่วงอกเดี๋ยวอันนี้หมูไก่ด้วย แสดงว่าหิวมาก
มาม่าสองก้อนถ้วยหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ได้
นะ
แล้วก็มาม่าหนึ่งก้อนถ้วยหนึ่ง
ไก่เป็นไร
เส้นเล็กน้ำตกหนึ่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่
พิเศษเครื่อง
ส่งกันนะ
พิเศษหมดเลยใช่ไหม
ครับ
เส้นเล็กก็พิเศษนะ
ครับผม
มาม่าไก่ยังให้ลูกถุงใส่ให้ลูกชามนึงด้วยนะครู ครูสองถุงนะ
ตรงนี้มีถั่วงอกมีมีผักกะหล่ำด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้อยู่ตรงนี้หอมน้ำซุปจริงๆ หอมน้ำซุปมาก
เยอะสิ ไปกันเลย
โอ้ยหมูน้ำตกก็ไก่ไง
ไม่รู้ถามมาขอหนูคนนี้
โอ้เส้นเล็กหมูน้ำตกคุณทำเส้นหมี่ให้ลูกกดยัง
ทำแล้วอ่ะคุณ
น้ำตกนะคะ
คุณคุณไม่มีมีไหม โอ้ไม่ได้เลย เดี๋ยวไปไหนนะ ของผู้กดก็ไม่น้ำตกนะคุณ
น้ำตกค่ะ
ไม่ใช่ของผู้กด ไม่เสียค่าอะไรนะ
ไม่เสียหรอกครับ <laughs> ผมเห็น ผมเห็นก๋วยเตี๋ยวน่าสนใจผมเลยอยากจะโปรโมทนะครับ
ขอบคุณมากเลยว่า
ครับผม
ป้าไม่